สวัสดีครับทุกคนดรดอกเป็นไทยนะครับในจากการปรึกษา ก็วันนี้หลังจากหยุดยาวใช่ไหมคุยเรื่องอะไรดีก็คุยสั้นๆนะคือเคล็ดลับการสร้างความสุขนะครับความสุขเนี่ยเป็นการเลือกตัดสินใจ นะในจากใจนักจิตนะครับเราเลือกตัดสินใจที่จะมีความสุขและความสุขก็ยังเป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างได้เองที่จะให้เราเองมีความสุขและความสุขก็เป็นสิ่งที่เราเอง ทำให้มันเป็นนิสัยครับก็มีสามอย่างนะความสุขแบบว่าเป็นเป็นทางเลือกเราเลือกตัดสินใจที่จะเลือกมีความสุขได้เราสร้างความสุขได้และเรา สร้างนิสัยหรือว่าใช้ชีวิตนะครับใช้พฤติกรรมที่จะมีความสุขได้นะความสุขสำหรับจากใจนักจิตก็จะตั้งอยู่บนฐานสามอย่างนี้ แล้ววันนี้ ถ้าถ้าเราสามารถที่จะเลือกได้และสร้างได้แล้วก็ทำเป็นนิสัยได้เนี่ยเราเติมเราเราเราเริ่มต้น เราเติมเราเริ่มต้นยังไงเราเริ่มต้นยังไงบ้างก็คือว่าลองเริ่มต้นนะครับที่จะสร้างความสุขโดยการใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับสิ่งที่ทำคือไม่ต้องทุกเรื่องนะครับเพียงแต่ว่าอย่างเช่นว่าเราเองเนี่ย เอ่อเป็นคนที่รักความเงียบหรือว่ารักความสงบดังนั้นการใช้ชีวิตของเรานอกจากการทำงานแล้วเนี่ยเราก็ควรจะเอ่อควรจะไหม ก็อยากที่จะให้รักใช้คำว่ารักเลย เราก็อยากที่จะให้รักในการที่จะใช้เวลาหรือว่าพาตัวเองเนี่ยไปในที่สงบด้วยเช่นไปไปไปดูธรรมชาติออกไปเดินสวนสาธารณะหรือว่าอ่านหนังสือเงียบๆคนเดียวครับนี่คือนี่คือการใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับสิ่งที่ทำให้ใจเราสุขเพราะเราเลือกแล้วใช่ไหมว่าเนี่ยถึงแม้เราจะทำงานเจอผู้คนมากมายแต่ความสุขของเราที่เราเลือกอะเราตัดสินใจเลือกและเราสร้างได้เองและอยากสร้างเป็นนิสัยคือการที่เราอยู่เงียบๆคนเดียวบ้างใช้เวลาคนเดียวบ้าง เราต้องทำ แล้วก็ก็ใช้ชีวิตให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราเราเลือกหรือบางคนบอกว่า ความสุขเนี่ย เป็นสิ่งที่ตัวเองเลือกที่อยากจะใช้เวลาหรือว่าทำงานให้กับผู้คนคือนอกจากแบบใช้เวลากับตัวเองแล้วก็ทำงานแบบ มีจิตอาสาอะไรเงี้ยรับใช้ผู้คนอะไรเงี้ยดังนั้นก็ตัดสินใจครับก็คือ ตัดสินใจทำตัดสินใจทำแล้วก็ใช้ชีวิตสอดคล้องแบบนั้นใช่วันวันจันทร์ถึงศุกร์เราอาจจะทำงานประจำของเราเองอย่างเงี้ยแล้วเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องทั้งสองเสาร์อาทิตย์ก็ได้หรือว่าวันเสาร์เช้าออกไปทำจิตอาสาไป เออกวาดลานวัดเนาะไปดูแลทำกิจกรรมกับมูลที่ต่างๆที่ดูแลน้องหมาน้องแมวใช่ไหมหรือว่าไป เอ่อเก็บเงินแล้วก็หลังจากก็ไปเยี่ยมบ้านเด็กกำพร้าหรือว่าไปสถานสงเคราะห์ต่างๆเพื่อทำกิจกรรมกับเด็กๆอันนี้คือการใช้ชีวิตสอดคล้องกับสิ่งที่เราเลือกว่าจะมีความสุข ถ้าสมมติว่าบางคนสามารถที่จะทำได้มากกว่านั้นอันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าก็คือว่างานที่เราทำครับอันนี้ก็อาจจะยากนิดหน่อยเนาะเพราะบางทีทุกคนเราก็ไม่สามารถจะเลือกงานได้เนาะไม่เลือกงานไม่ยากจนใช่ไหมเพราะว่าเราเองก็ต้องแบบ เอ่อใช้ชีวิตเนาะแล้วก็ อะไรมีเงินเนาะสร้างสร้าง ทำมาหาเลี้ยงชีพ หาเงินเพื่อที่จะดูแลครอบครัวใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยบางทีเราก็เลือกเลือกงานไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่แต่ถ้าสำหรับบางคนที่สามารถที่จะเลือกได้ก็ลองใช้ชีวิตนะครับที่จะมีความสุขในการเลือกการทำงานหรือว่าให้มันมีงานสักอย่างที่อยู่ในทั้งเจ็ดวันของเราอยู่ในชีวิตวันที่มันสร้างความสุขมันสอดคล้องกับบริบทชีวิตของเราครับบางทีคนก็กลับมาเอ๊ะแล้วแล้วชีวิตของเราเป็นยังไงอันเนี้ยก็ต้องอยู่ที่การเลือกตัดสินใจมีความสุขคือกลับไปอีกทีนึงก็สรุปนะครับง่ายๆคือว่า นอกจากว่าความสุขเนี่ยจะเป็นทางเลือกที่เราสามารถตัดสินใจมีความสุขได้เช้านี้ก็ตื่นมาแล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะฝนตกแล้วก็แบบมันมีข่าวหลายอย่างขึ้นมาหรือว่ามันยังมีความเครียดอยู่แต่ว่าเราจะมีความสุขเนาะ เข้าใจว่าบางครั้งน้ำท่วมมันก็ทำให้เราหลายคนก็แบบใจเสียใช่ไหมหรือว่าแม้แต่สงครามเองก็ลองแต่ว่าเราตัดสินใจว่าเออเราจะมีความสุขโดยโดยสถานการณ์เหล่านี้ได้ยังไงบ้างเนาะเราเราจะหาเวลาที่จะ พักหัวใจเราจากเรื่องเหล่านั้นได้ไหมบ้างหรือว่าเราจะสร้างนิสัยของเราด้วยด้วยการใช้ชีวิตที่มีความสอดคล้องกับความสุขได้ยังไงบ้างอันนี้ไม่ต้องปรับเปลี่ยนทันทีนะครับค่อยๆเริ่มค่อยๆคิดว่า จริงๆแล้วชีวิตเราเนี่ยเรารักที่จะทำอะไรบ้าง เรารักนอกจากงานประจำแล้วเรารักที่จะวาดรูปหาเวลาไปร้านเครื่องเขียนไม่ต้องแพงก็ได้นะครับวาดรูปหรือว่าแค่ดินสอสีอะไรก็ได้ที่วาดที่ทำให้ตัวเองมีความสุขได้ในแต่ละวันหรือว่าเรารักที่จะออกกำลังกายก็ หาเวลาจัดเวลาเนาะออกไปเดินออกไป ฟิตเนสใกล้บ้านนะครับหรือออกไปวิ่งใกล้ๆบ้านก็ได้ อันนี้คือการสร้างนิสัยที่เราสามารถที่จะมีความสุขได้ตัวเองแต่ว่าเริ่มจากการที่เราตัดสินใจเลือกก่อนนะครับก็เลยเชิญชวนว่าลองลองดูว่าไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงเราขอให้เราเลือกที่จะตัดสินใจไม่ใช่ให้เราตัดสินใจเลือกตัดสินใจเลือกที่จะมีความสุขลองดูซิว่าแบบ แม้ว่าชีวิตมันลำบากชีวิตมันยากมันมีความท้าทายมากยังไม่เข้าใจกันทะเลาะกับแฟนเดือนนี้แบบค่าใช้จ่ายเยอะหรือว่ายังมีหนี้สินอยู่เราตัดสินใจลองตัดสินใจเราจะมีความสุขเมื่อเราเราตัดสินใจจะมีความสุขปุ๊บเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะมีทางเลือกว่าเราจะสร้างความสุขของเราได้ยังไงบ้าง เนาะ อย่างน้อยก็ความสุขแรกเนาะก็คืออย่างเช่นก็ยิ้มให้ตัวเองครับ ความสุขแรกเพราะว่าเนี่ยเราคือคนสำคัญที่สุดการที่เราได้ยิ้มให้ตัวเองการที่เราได้แบบโอบกอดตัวเองครับ ด้วยท่ากอดผีเสื้อใช่ไหมเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าอบอุ่นเนาะนี่คือการสร้างความสุข สร้างความสุขให้เป็นนิสัยประจำวันนะครับไม่ใช่เป็นแบบโชคช่วยหรือว่าได้รับอะไรมาแต่เราสร้างได้เองเราตัดสินใจที่จะมีความสุขเองเนาะลองค้นหาด้วยกันนะครับว่าบริบทชีวิตของเราเนี่ยเรารักที่จะทำอะไรเรารักที่จะทำอะไรย้ำนะเรารักที่จะทำอะไรแล้วก็แบ่งเวลาครับ ในเจ็ดวันเนี่ยทำสิ่งที่เรารักบ้างผมเชื่อว่าแล้วเราจะพบเจอความสุขของเราโอเคนะครับวันนี้สวัสดีครับ